ผมอยากล้างแค้นให้ clan พี
เออแดงเจ็บ
เอส อ่ะเมื่อวานนี้ผมไม่ค่อยชอบหน้าดิชนะ
คิดว่าไงวะ
อาร์ ยู โอ เค อ่ะผมไม่รู้ว่าเทอร์โบตอนนี้ยืนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะผมอยากลองสะกิดดูครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ได้พูด
เฮ้ยตาย
สวยสวยจ้า
อาร์ ยู โอ เค เมืองเรา
เอาเลยตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
ตาย เฮ้ยพี่พี่พี่ทำให้กูผิดหวังนะ โอ้ยมาเน่ โอ้ย โอ้ยโอ้โหดไปโอ้โหดไป เฮ้ยตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เหลือ เดี๋ยวกูจะเอามาหน้า
ไอ้จอนดาว
สองหนึ่งจ้าเอาขวาก่อนไอ้เจ็ดดูขวา
อุ้ย อุ้ย
ไม่
ต้องขอโทษติ่งเทอร์โบด้วยนะครับที่ พี เอส จะมาล้างบางแล้วนะครับ เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยหูโดนว่ะเฮ้ย
เฮ้ย หายแล้วเหลือพี่โอคนเดียวแล้วไงมึงเก็บสักคนหนึ่งนะพี่โอเคไหมรับทราบ
รอบหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เจ้าไอ้เจ้าจริงผมว่าไอ้เชี่ยเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วพี่
โอ้เอาเว้ยเออเอาแบบ
สวย
เฮ้ยมีหวัดเสียหวัดกลัว
โอ้โห โอนาโมซ้ายพิการขวาเบาหวานนะฮะผมแก้ให้ อาร์ ยู โอ เค สำเร็จแล้ว